โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปีนะขอให้รวยขอให้รวย โอ้ยหลอกตอนเดียวตอนละเมื่อนี้
บอกมึงเอ้ย มึงจะมาหลอกคอยรวยรวยยังเลขของบ่ถือขึ้น
เอา ศูนย์เห็นหยัง
สูได้เลขบ่ถือออกที่แตกกัน32แต่เด้อ
เอาไปยังคือว่าซื้อตัวมันถือ
กูนอนบ่ตื่นบ่ทันมองซื้อเลขนี่ล่ะ
กู
สวัสดี
กูซื้อ77
เอา
เอา
ถือ
ถึงยังล่ะพ่อ
ถึงเมียดา
โอ้ย คือว่าจังสันคือว่าเมียดาบ่สู่ฟังกันนะพอ
ฮะ
คือว่าเมียดา
แต่เมียดาตอนเขาให้เนาะ
เอา
ซื้อเลขบ่ถือเนาะ
เอาถามวันนี้จะมีเมียอยู่ติ
โอ้ยมันเท่า มันจะว่ามันออกมือออก
พี่
หัวงอกเขามือตาย
พี่ครับพี่กับพี่กับน้องนะเป็นผู้ใดนี่พี่น้องจารสินคุณหน้าคุณตาบ่
พี่น้องเอ้ย สวัสดีนะพี่น้องสกลนคร
เออ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
ฮะ
กาฬสินธุ์
สกลนครกะหลายอยู่นี่กูถามแล้ว
เขาอยู่ใกล้กันบ่
ลงไปขายกาแฟ ไปเจ้าคุยนั้นสกลนครมุกดาหาร เอาอีเดอีเดมาแต่สุรินทร์เดียว
ไป มาแต่ขามเวทีนี่ละ
ที่กูว่ามึงมาแต่สุรินทร์
ตาทำเป็นสีอีสานนี่อูหมูอีหมูเด้งพ่อแม่
เอา
คนว่าหมูเด้งคือเสียงสร้างอยู่
อะไรงานสื่อกัน
พอเพิ่นก็อยากหยอกเนี่ย
เอาบอกพี่บอกน้องกันเด้อ ปัจจุบันพ่อใหญ่พลคนบ่จักซื้อนะ กับผมพระเอกเก่า ผิดแล้วกับผมพระเอกเก่าไอ้เท่าทารก หนุ่ม3,000 ปีพ่อใหญ่ชาลีฮอลิเดย์
ปาดปาดตบมือไว้เด้อพี่น้องเด้อแต่จะปีนี้แต่ยังลิ้นรั่วละปีหน้าย่านพ่อได้มานะหมูอยู่
มึงว่ากูจะไปใส่
กูแล้วไปมองก็เจ้าไปหลายๆกูแล้ว
กูบอกพ่อยงอยู่
มาจากไหนอ่ะ
พ่อยงว่าจะไปก้อนคอยเจ้าจองมองไม่ทาคอยเด้อจังหวะ เออระวัง
อย่าปากไปแต่พออยู่อีกจัง120 ปีก็ได้ดอก
อีปอบต้องกูจะไม่เลยขี่เจ้าของ
เอาให้ทั้งลูกทั้งเต้ารายงานน้ำเนี่ย
เออวันวานเนี่ย
อ้าวผู้เรียก
แหลกทั้งไหน
เรียกทั้งที
โอ้กูก้าวขาออกมาเหรอใครกูว่ามันเป็นยัง
มาลูก
ตบมือให้ได้เด้อแม่ สวัสดีค่ะน้องซีเกมเสียงอีสานค่ะ
กูเสียไม่ได้บอกเพิ่นตบให้กูนับกี่บาท อันผู้ที่สองก็ตบมือให้แม่เด้อ สวัสดีค่ะชอปเปอร์เจษฎากรค่ะ น่าเห็นบ่
มาบัดที่นี่มาหาหนูบัดที่เนี่ย
โอ้ยกูจะว่าหนูเด้อ
อุ้ยหนูตัวใหญ่ปานนี้ตลาดสิบ่400 เมตรพูดถึง
เอาว่าหนูบ่คือเอามาหาหมูบัดที่เนี่ย น้องสโบแล้วเดียวสวัสดีจ้า
คนคือหัวดีแต่ว่าจะเฝ้าลงนะเว้ยเด้อ
ผู้สุดท้ายมู่กันแล้วกันค่ะน้องโมสาวแต่แรกสวัสดีค่ะ
ปาดทีมงานเสียงอีสาน มื่อนี้เขาสิมาเห็นอีหยัง
เอาออกไปดิกับมาร้องเพลงสุพี่สุน้องฟังสักตัว
หมอลำก็ขับนี่ไง
โอ้ยหมอลำเนาะมาต้องมายืนโสกันหรอกเนาะพอเนาะ
โอ้หมอลำมีพี่น้องเขาฟัง
บ่แมนช่วงนี้มันเป็นช่วงโชว์ความสามารถพิเศษสำหรับทีมตลก
แม่นบ่
เออบ่แมนว่าให้เล่นตลกได้อย่างเดียวเขาร้องเพลงก็ได้
เออบ่ต้องห่วงเด้อตลกชุดเนี่ย
เป็นหยัง
เก่งขนาด
คือว่าจังซั่น
ความสามารถหลาย
เอ้า
เอาขึ้นมาจัง
โดยเฉพาะพระเยซูกินก๋วยเตี๋ยวบัดถ้วย
โอ้ย
มาอ่างหมู
เอาภาษากินเบิดถ้วยกูกินเท่าละสองถ้วยคุณตัว
ส่ง เอาส่งมอบความสุขให้พี่น้องมายังไม่ไกลๆก็พี่น้อง ลมซาคนหลายใจมอบให้สำหรับพี่น้องสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อมาเอาบุญน้ำกันค่ะ อันนี้ก็ลูกศิษย์หลวงปู่ศิลาเด้นี่ แม่นไปไหนล่ะ
คือเล่ามวนแต่ว่า
น้ำหาแม่มัน
ท่านลำ เขา ออกหัว เป็นห่วงกลม ขอบคุณค่ะ
ว่าเสียงคือเอ็มอภัสราเถอะ
อันนี้M16ค่ะ ถือสายลมลมเป็นลาว จากว่าเป็นลมหนาว หรือลมอย่างน้อแม่ป่ามาคือป่าดอกพัดแห้ง
เสียงแหบเป็นปากแต่ของมันขึ้นศีลหลาย
สาวนะหัวใจเล่นคือหัวเปล่าดอกคนไก่ หรือเขามีรายใจจนว่าสาย โอ้ยลมฟองเสียงแหบนิดนึงเมื่อคืนนี่เป็นเจ้าภาพ เรียกนิราชจ้างเสียงอีสานไปเล่นเมื่อคืน
นั่นแล้ว ล่มซาคนหลายใจ
ผู้ใดอยู่ทางหลังๆมาทางพี่เด้อพี่ทางพี่ยังว่างอยู่
สายเดือนตุลาออกภาษาพัดมาตึงหัวใจสาคนหนึ่งฟังคิดถึงคนรักคนไกลลมบานแห้งแสเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเพื่อนเคยบอกไว้ลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมซาสายอย่างโน้ สายลมปีนี้กระแสลมพัดมาทีฤดีคงคอยไม่มา จะกับอายสัญญาใจได้ไหมก่อนลาคนอื่นบอกกันแล้วนะคือบอกมา สัญญา ใจ โทษอายใส่บ่บ้างจะเทือโทษอายใส่บ่บ้างจะเทือคนเอาเนื้อเดือดเลี้ยงใส่ตู้คนหัวงามครับไอ้เมาสิของบ่ของเลือดสิกอดในเมืองดูหน้าตกตอกสายลมฟองเลือดเตือนใจว่าก่อนแล้วนะห้องน้ำแล้วนะแต่ของอายบ่คือ เมื่อวานซื่นน้องตื่นฟัง จังไหนค่ะก็ไปพ่อหนาอายอยู่หน้าบิ๊กซี สิ่งมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีดีหยอกกันจูจีน้องฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาอายโทรโทรได้ก็บ่ติดเห็นมือถือปิดน้องแห่งที่บุญวายมีคนเขาบอกว่ามือถือละลุดพ้นของใหญ่บอกคอยรับสายบอกหูว่าไผ โทรมา ดูนิทานสัญญาเปลี่ยนดูนิทานสัญญาเปลี่ยนใส่ลมเพียงแต่บอกเป็นบ่หลับแรงต้องอยู่นะ สายลมสาเมื่อออกพรรษาเสียงลมพัดสาว่าไอมีแฟนใหม่ บอกน้องผู้คอยอยู่นั้น ให้ลืมไอ้สาทนมาหาบ่ได้ สายลมพัดสาคนหลายใจคนเว้าใส่จะน้องมี น้ำตาเอาไปเอาไปพร้อมกัน สัญญาราคาเขาคงลงเฮ้สัญญาราคาเขาคงลงฟังเสียงลมตึงตึงคนอีสานอยากให้ไอ้เยี่ยมยัดไกลๆจากมือในบ่นอดอจะรอก็ได้พอละไอจะอยู่เรื่องไปก็ได้ยินจากปากไอ้ยังว่าไอ้ลมซาได้ซาผู้สาวกาลสินธุ์ลายใจ อยากอายบ้าง เอาขอเสียงคนมากมวนในเร็ว
สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผ่นอมีไหมนอคนที่มาเป็นคู่มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่ที่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยังหากว่ายังให้ส่งสิกตอบมาเป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนหรือหมู่ยังบ่มีคู่หรือว่ามีคนจอง ที่เฝ้ามองมองแล้วก็มองส่งสายตามองจะลงฮอดก่อนลำขออยากตนเวทีไปเบ้านำหากสาวฟังลำคืออยากขอเบอร์โทร โทษอาโลแท้ละน้อหัวใจ เห็นสาวใดก็บอกคือเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีเป็นกระตือกระเตือนอยากเว้าน้ำเพิ่นเด้ผู้สาวคน งาม ตาวันฉ่ำผู้สาวคนงามมีสู่แล้วบ่พี่แฟนแล้วบ่อย่าขอว่าเฮยถามรักต้องห้ามหรือว่าพี่มีสิทธิ์ขอสมัครเป็นมิตรในหนังเยี่ยงเคียงเจ้าหอดยามเศร้าพักวงไอสิมาหอดยามนายนวงไอสิแม่ได้บ่สาวให้ส่งยิ้มตอบแน่หรือเขาบอกแค่เลยผู้บ่าวหมอลำ โยมใจช้ำเนื้อสาวฟังลำตัวอายบอกว่าหัวใจช้ำเนื้อสาวฟังลำตัวอายบอกว่ามีเงินแต่ไหนอย่าลืมเด้อซื้อวงภาระทรงวงใดสู่เพิ่นแคนเพิ่นเพิ่นแฟนเขาสู่พี่ อย่าตนเวทีไปน้ำเจ้าเอ
ขอบคุณกำลังใจจากพี่